จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ทางเราขอแนะนำการคำนวณเลขเด่นหลักร้อยบนอีกสูตรหนึ่งให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ เพื่อเป็นแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดประจำวันที่ 16 มีนาคมนี้นะคะท่านผู้ชม รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับวันนี้ขอแนะนำการคำนวณเลขเด่นหลักร้อยบนอีกสูตรหนึ่งนะคะท่านผู้ชมสำหรับสูตรนะคะเอาหลักแสน2ครั้งบวกหลักร้อยครั้งที่2 2ครั้งบวก1บวก3บวก2นะคะท่านผู้ชม การคำนวณสูตรเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ จ้ะเรามาเริ่มทำการคำนวณด้วยกันนะคะว่าสำหรับเลขเด่นหลักร้อยบนของเราในวันนี้คำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้าง หลักแสน2ครั้งนะคะท่านผู้ชม2คูณ2ได้4นะคะ4บวก8 12 12บวก8 20 20บวก1นะคะ21 21ได้เลขเด่น1นะคะ1บวก3นะคะได้4 4บวก2นะคะได้6สำหรับผลออกรางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก628จากสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นหลักร้อยบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข1เลข4และเลข6ผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะ3ตัวบน628เพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณหาเลขเด่นหลักร้อยบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข6นะคะเลข6ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยตามสูตรนะคะ3ตัวบนออก628เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมา หลักแสน2ครั้งนะคะ8คูณ2 16 16บวก8 20 8 2ครั้งนะคะท่านผู้ชม8 2ครั้งก็16นะคะ16บวก8 24 24บวก8 32 32บวก1นะคะ33 33ได้เลขเด่น3นะคะ3บวก3นะคะได้6 6บวก2นะคะได้8สำหรับผลออก รางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก395จากสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นหลักร้อยบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข3เลข6และเลข8ผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะ3ตัวบนในงวดถัดมา395เพราะฉะนั้นสำหรับการคำนวณหาเลขเด่นหลักร้อยบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข3นะคะ เลข3ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยตามสูตรนะคะท่านผู้ชม3ตัวบนออก395สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมานะคะหลักแสน2ครั้ง3คูณ2ได้6 6บวก3นะคะได้9 9บวก3นะคะ12 12บวก1นะคะ13 13ได้เลขเด่น3นะคะ3บวก3นะคะได้6 6บวก2นะคะได้8สำหรับผลออกรางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก307 สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นหลักร้อยบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข3เลข6และเลข8ผลรางวัลได้ออกมาแล้ว3ตัวบน307เพราะฉะนั้นสำหรับหลักร้อยบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข3นะคะเลข3ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยตามสูตรนะคะท่านผู้ชม3ตัวบนออก307เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับการคำนวณในงวดถัดมาหลักแสน2ครั้ง9คูณ2 18 18บวก2 20 20บวก2 22 22บวก1นะคะ23 23ได้เลขเด่น3นะคะ3บวก3นะคะได้6 6บวก2นะคะได้8สำหรับผลออกรางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก603จากสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นหลักร้อยบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข3เลข6และเลข8ผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะ3ตัวบน603นะคะท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นสำหรับหลักร้อยบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข6นะคะ เลข6ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยตามสูตรนะคะท่านผู้ชม3ตัวบนในงวดนี้ออก603นะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาหลักแสน2ครั้งนะคะ4คูณ2ได้8 8บวก3นะคะ8บวก3นะคะ11 11บวก3 14 14บวก1นะคะ15 15ได้เลขเด่น5นะคะ5บวก3นะคะได้8 8บวก2นะคะได้10ได้เลข0นะคะสำหรับผลออก รางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก538จากสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นหลักร้อยบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข5เลข8และเลข0ผลรางวัลได้ออกมาแล้ว3ตัวบน538เพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นการคำนวณหลักร้อยบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข5นะคะเลข5ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยตามสูตรนะคะท่านผู้ชม3ตัวบนออก538นะคะ เลขเด่นเลข5การคำนวณในงวดนี้นะคะเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยคืองวดประจำวันที่1มีนาคมที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชม สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาคืองวดวันที่16มีนาคมพศ2564นะคะสำหรับวันนี้สูตรคำนวณของเรานะคะทางเราจะคำนวณหาเลขเด่นหลักร้อยบนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบอีกสูตรหนึ่งนะคะท่านผู้ชมเรามาดูกันนะคะว่าสำหรับเลขเด่นการคำนวณหลักร้อยบนของเราในวันนี้คำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้าง หลักแสน2ครั้งนะคะท่านผู้ชม8คูณ2 16 16บวก8 24 24บวก8 32 32บวก1นะคะ33 33ได้เลขเด่น3นะคะท่านผู้ชม3บวก3นะคะได้6 6บวก2นะคะได้8จากสำหรับผลออกเรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นหลักร้อยบนของเราในวันนี้นะคะท่านผู้ชมทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลข3เลข6และเลข8นะคะท่านผู้ชมจากสำหรับสูตรคำนวณของเราในวันนี้สูตรหลักร้อยบนนะคะแนวทางในงวดประจำวันที่16มีนาคมนี้ทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลข3เลข6และเลข8นะคะท่านผู้ชมขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ คำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับการคำนวณสูตรของเราขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆทุกๆท่านนะคะสวัสดีค่ะ